สวัสดีค่ะน้องๆ คะ วันนี้พี่พราวมีการประกวดน่ารักน่ารักเกี่ยวกับเหล่าทูตตัวน้อย ที่เป็นตัวแทนในการส่งต่อความสุขไปยังเด็กๆด้อยโอกาสค่ะ แต่เอ๊ะเหล่าทูตตัวน้อยจะส่งความสุขในรูปแบบไหน พี่พราวว่าเราไปติดตามชมพร้อมกันในข่าวพี่วันนี้เลยดีกว่าค่ะ
น่ารักกันมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการประกวดทูตน้อยเพื่อเพื่อนด้อยโอกาส ที่เปิดโอกาสให้น้อง ๆ ที่มีความสามารถได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงและเล่นมายากล ซึ่งแต่ละคนก็โชว์ฝีมือกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ โดยทูตน้อยที่ชนะเลิศในครั้งนี้จะได้เป็นตัวแทนไปปฏิบัติภารกิจส่งต่อความสุขไปยังเด็ก ๆ ที่ด้อยโอกาส ถือว่าเป็นการปลูกฝังให้เด็ก ๆ ได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ รู้จักแบ่งปันและมีน้ำใจต่อผู้อื่น เป็นการประกวดที่น่าส่งเสริมอีกหนึ่งอย่างจริง ๆ ค่ะ